สวัสดีอีกครั้งค่ะเราเจอ ซี ซี The Sims สี่ ที่ detail ดีน่าสนใจไม่ไหว ร้อนใจอยากรีบโยนชาวเมือง
ซิม
ลงมาในวงล้อสุ่ม แล้วหมุนดูกันว่าใครจะได้ลุคอะไรไป อันดับแรกเป็นที่ทราบกัน Mortimer God ต้องพักงาน Father Winter ต้องกลับขั้วโลกเหนือไปโผล่ในวงล้อปล่อยกันเสียเหลือเกิน แต่เรามาสุ่มเสื้อผ้าให้ดีใจกันเล่นๆก่อนค่ะว่าจะได้ลุคไหนไป และลุคที่เราหมุนได้ได้แก่โว้วเริ่มต้นก็เอาลุคที่ สิบสอง เลยงั้นเหรอคะ ซึ่งก็คือลุคจึ้งๆลุคนี้ของคุณ Wannabe Sim in Tumblr ค่ะ เริ่มหนักใจแหละเพราะวงล้อมักจะแกงดิฉันค่ะ และผู้ที่จะได้แต่งลุคนี้ได้โปรดละได้โปรดละ โอ้ คือน้องเอวาค่ะนี่ค่ะของคุณเนมิคอนเนอร์นะคะ ก็คืออยู่ในเซ็ตเสื้อผ้าอลังการอันนี้ เรามาโหลดตามกันสิอู้จะเป็นเสื้อคอร์เซ็ตตัวนี้นะคะ แย่ละ เขาไม่ได้แปะเครื่องประดับกับทรงผมมาให้เราค่ะ เราเดาว่าสร้อยคอที่ใกล้เคียงน่าจะเป็นสไตล์กอธิกแบบนี้ค่ะ ของคุณ S Club และกันเหนียวเผื่อมันไม่ขึ้นในเกมนะคะ ก็โหลดอีกเจ้าเอวาเป็นซิมวัยผู้ใหญ่เป็นทั้งคุณแม่แล้วก็ภรรยา
เอด้วย
อาศัยอยู่กับลูกสาว ลูกชาย และสามีค่ะ เอวามีความฝันอยากจะเป็น MasterChef ให้ได้ ตอนนี้เอวาทำงานอยู่ที่โรงอาหารของเรียนมัธยมคอปเปอร์เดลไฮมีหน้าที่ cook และเสิร์ฟอาหารกลางวันให้เด็กๆค่ะ สไตล์การแต่งตัวปกติของเอวาจะเป็นแบบนี้ แบบนี้ถ้าไปงาน แบบนี้ในฤดูร้อน เอวาเป็นซิมที่มีหุ่นนุ่มนิ่มระดับเกือบสุด สัดส่วนถือว่าเซ็กซี่ดีมาก เราขอพาเอวาไปวิ่งแป๊บหนึ่งค่ะ ไม่ได้บอกว่าต้องผอมเท่านั้นถึงจะใส่ชุดนี้ได้นะคะ แต่เนื่องจาก ซี ซี ที่เป็นอัลฟาตัวเนี้ย หากมาอยู่กับซิม plus size มันจะยืดมากๆเลยค่ะจะว่าเอวาพยายามที่จะแปลงโฉมเพื่อไปร่วมงานแฟนซีแล้วกันค่ะ เราไม่กะเอาผอมนะคะ กะเอาคุณเอวาเขามั่นใจมากขึ้น เราว่าวิ่งสักสองสามรอบก็พอค่ะ โอเคค่ะ ฟิตเนสถึงเลเวลสามเลยและความมั่นใจมาเต็มมันสำคัญที่ความรู้สึกมั่นใจเนี่ยแหละค่ะ ไม่ใช่อะไรเลย ไปดูใน CAS กัน กล้ามเนื้อขึ้นมาแล้วค่ะ เราต้องการแค่ให้กล้ามเนื้อขึ้น แต่น้ำหนักลงมาประมาณ สอง ช่องเลยค่ะ เราจะเอากลับขึ้นไปหน่อยดีไหมสะโพกสลาตันน่ะหายไปเลยไม่ได้ค่ะ กลับมากลับมาแค่ต้องการให้กล้ามเนื้อขึ้นนี่ค่ะ สิ่งเราต้องการคือนี่หุ่นเดิมเลยเพียงแต่ทุกคนจะเริ่มเห็นกล้ามเนื้อถูกไหมคะ แล้วก็ปรับบุคลิกภาพมาให้หลังตรงนิดนึงโอเค เราลองเริ่มจากการแต่งหน้าดีไหมรอรับชุดสวยๆ เดี๋ยวจะคืนไฟให้นะคะ ขออนุญาตทารองพื้นก่อนอะทารองพื้นแบบบางๆค่ะ ห้ามเปลี่ยนโครงหน้าเยอะแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ลง lip base ที่ปากให้นะคะ คืนไฟเสน่ห์ให้นางค่ะ โอ้ยน่ารักมาก คิดว่าลุคนี้ขนตาน่าจะต้องยาวและหนาแบบนี้ และต้องขออภัยที่หาทรงผมตาม ref ไม่เจอค่ะ ตริงลองนึกถึงทรงผมที่มีความวินเทจในตัวจะใกล้เคียงนะ mood and tone อายไลเนอร์เฉียวๆ ทา lip oil ฉ่ำๆเสื้อล่ะอยู่ที่ไหนอีกแล้วคุยตู้เสื้อผ้ากันใหญ่อู้เสื้อตัวนี้ค่ะกระโปรงตัวนี้ถุงน่องอันนี้ดีใจเรามีเป๊ะๆเลยอะส้นสูงประยุกต์ใช้อันนี้ค่ะเนื่องจากหาไม่เจอจริงๆและต้องไม่ลืมสร้อยคอแบบกอธิกต่างหูแบบ drop down สีขาวตาม ref คือเขาปัดแก้มชัดมากค่ะเล็บพร้อมฟาดเลยและนี่ก็คือ finish look ค่ะสวยจึ้งมากดีใจกับนางมากที่ยังคงเอกลักษณ์แต่ได้ความมั่นใจแถมดูเฉี่ยวเปรี้ยวเยี่ยวราดเลยค่ะและ ซี ซี ก็ไม่ยืดเลยปังค่ะผ่านไปดูที่ลุคต่อไปกันมาสุ่มต่อค่ะลุคต่อไปได้แก่ลุคที่ ลุคที่สองเหรอคะหางแล้วก็มาหัวแล้วนะลุคที่สองคือลุคทางขวามือนี้สาว Prada Prada Brand Ambassador เริ่มต้นรอบแรกวงล้อไม่แก่งไม่ได้แปลว่ารอบที่สองจะไม่แก่งค่ะน้อง Baby Ariel เหรอคะไม่เคยสุ่มได้มาก่อนเช่นกันลุคนี้เป็นของคุณ Rimnings ใน Patreon นะคะอู้เลื่อนไม่ไกลอ่ะเจอแล้วณจุดนี้โหลดหมดไม่สนเซตใด
เบบี้แอเรียลเป็นซิมวัยทีนดาราระดับสี่ดาว เป็นดาราที่มีแต่ชื่อเสียงดีๆอ่ะ ความฝันสูงสุดของน้องคืออยากเป็นดาราดังระดับโลกค่ะ เหมือนเป็นโชคชะตาให้ได้มาแต่งตัวสุดจึ้งสุดปังให้น้อง
และที่เรามาโผล่กันใน cast เลยไม่ใช่อะไรนะคะแต่เป็นเพราะว่าน้อง Baby Ariel เนี่ยไม่ได้มีอยู่ในครอบครัวใดเลย
มาแต่งหน้ากันใหม่นะคะ เอาเครื่องประดับทุกอย่างออก เราก็เขียนคิ้วให้ใหม่ จะต้องย้อมคิ้วเป็นสีน้ำตาลอ่อนด้วยค่ะ เพราะว่านั่นคือสีเริ่มต้นเขานะคะทารองพื้นแบบเวอร์ๆบ้างดีไหมคัดเบ้าสนุกเลย น้องน่าจะเข้ากับขนตาแบบยาวๆสะพรึงสะพรึงแบบใช้เซรั่มมาแล้วสามปี อายแชโดว์สีดำน่าจะเข้ากับสีชุดนะคะ เพิ่มความลึกลับ เขียนอายไลเนอร์แล้วก็ไฮไลท์ใต้ดวงตากัน ปากเป็นสีชมพูตุ่นๆ เราคิดว่าแก้มน่าจะปัดให้เขาดูเด็กลงนิดนึงแบบนี้ดีกว่าค่ะ รวบผมแบบมีปอยที่กรอบหน้า ย้อมคืนให้เป็นสีน้ำตาลอ่อน แค่นี้ก็น่ารักมากแล้ว ใส่ต่างหู Prada ค่ะ เสื้อแบบโชว์โลโก้ชัดๆอย่างนี้ กระโปรงเข้าชุดเซ็ตใส่ถุงน่องบางๆสีดำค่ะ ส้นสูงสีดำแบบเก๋ๆ เล็บปลายตัดสีดำค่ะ เพิ่ม detail เล็กๆแบบนี้เป็นแหวนสีดำ ครบทุกนิ้วค่ะเท่มาก และก็ finish look ค่ะ Brand Ambassador Prada น่าจะเป็นการนำเสนอแบรนด์ครั้งแรกของน้องค่ะ เราชอบนะเท่เปรี้ยวเซ็กซี่ในเวลาเดียวกัน ซื้อกันไหมซื้อกันไหมอ่ะไปดูลุคต่อไปกันค่ะ และเราก็เดินทางมาถึงลุคที่สามค่ะ เราจะได้แต่งลุคที่ลุคที่หกแซบเวอร์เลิศเวอร์คือลุคตรงกลางค่ะ ซึ่งก็ต้องมา scroll ดูกันลุคไหนรู้สึกว่าจะเอามาเยอะเหลือเกิน โหลดหมดไม่สนเซตใดอีกเช่นเคย เวลาหาเสื้อผ้าก็ลำบากหน่อยนะ ประเด็นคือโบอยู่กับอีกเซตหนึ่งด้วยนะคะ แต่เราก็ตามไปหาโหลดซีซีกันอย่างยากลำบาก ใครกันที่จะได้ลุคนี้ไปฮะ
ถามจริงๆเลยนะ จอฟฟรีย์แลนด์กราฟ
จอฟฟรีย์เป็นซิมที่รวยขนาดไหนดูขนาดบ้านของเขาเทียบกับบ้านโดยทั่วไปใน map เมืองสิคะ จอฟฟรีย์กลายเป็นชายที่ร่ำรวยหลังจากแต่งงานกับภรรยา แนนซี่ ผู้มีทรัพย์สมบัติมหาศาล พวกเขามีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนคือมัลคอม ว่ากันว่าจอฟฟรีย์ไม่ค่อยมีสิทธิ์มีเสียงอะไรในตระกูลมากนะ หลักๆก็ทำหน้าที่ดูแลให้ลูกชายพร้อมที่จะรับช่วงต่อธุรกิจ และเขาเป็นคนที่ติดดินกว่าภรรยาของเขาหรือว่าแนนซี่มากๆ ณ ขณะนี้เขาทำงานสายอาชีพทางการแพทย์ ไปดูเขาใน cast กันคิดภาพไม่ออกละ โอ้แค่คิดก็ท้อค่ะ คือเราจะเริ่มจากอะไรก่อนดี อันดับแรกเหมือนเคยนะหาเสื้อผ้าก่อนเพราะว่ายากเหลือเกิน ไม่รู้ว่าเสื้อผ้าผู้หญิงจะโผล่ในหมวดหมู่ผู้ชายหรือเปล่า อย่างเช่นอะไรอย่างนี้เหรอ โอ้ไม่โชคชะตานำพาเสื้อผ้านี้โผล่เข้ามาในตู้เสื้อผ้าของจอฟฟรีย์อย่างง่ายดายอ่ะลองใส่เสื้อดูโอ้ โอ้ น่าจะเป็นลุคที่ลุงจอฟฟรีย์ไม่เคยแต่งมาก่อน ความเชือกไม่ได้หมดที่เสื้อค่ะ ที่กางเกงก็มี อะไรมันจะเป็นใจให้แกขนาดนี้เนี่ย กางเกงก็มาค่ะ โอ้ไม่ ต้องไปต่อต้องทำให้แกปังให้ได้ค่ะ ทุกคนทุกเพศทุกวัยต้องสามารถใส่ได้ทุกชุดสิคะ เราต้องใส่บูทสูงสีขาว เจอแล้วค่ะ บูทส้นสูงสีขาวแบบนี้ไหมปรึ้ง เขียนคิ้วให้นางใหม่ค่ะ แล้วก็ย้อมกลับเป็นสีทอง ถอดทุกอย่างออกให้หมดรวมถึงแว่น โกนหนวดค่ะ ต้องเข้ากับลุคนี้ให้ได้นะ โบท็อกซ์รอยเหี่ยวย่นออกให้หมด เพราะว่ามาทางสวยก็ต้องสวยทั้งตัวทั้งหน้า เฮ้ยทุกคนนางหน้าเหมือนลูกชายนางมากอะ่ะ ก็ลูกชายนางอะเนาะ ทารองพื้นเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้ทุกอย่างดูนุ่มขึ้น จากแว่นตาก็เปลี่ยนมาใส่ขนตาแทน ถ้าถามว่าทำไมต้องอันนี้ มีอันนี้อันเดียวค่ะ ที่ยอมเข้ากับรูปตาแก อันอื่นจะเป็นแบบนี้มาถึงขนาดนี้แล้วเบ้าก็คัดจึ้งๆไปเลยดีไหมลดความเข้มลงนิดนึงค่ะ ปัดแก้มแบบ shading หน้าเข้ามาให้เข้ารูป ทาลิปแบบเน้นความปากกระจับไหมเออแล้วค่ะ ทรงผมสำหรับรอรับโบผูกผม ย้อมกลับให้เป็นสีบลอนด์โบสีเขียวที่ได้ในตู้เสื้อผ้าแกเป็นอันนี้ค่ะ คือเราว่าก็ใกล้เคียงเลยแหละ ดูดีเลย และต่างหูสีทองที่เรามีที่ใกล้เคียงก็เป็นอันนี้ค่ะ ใกล้เคียงในเรื่องของความบางนะ ไม่ได้ใกล้เคียงของสไตล์ เล็บขอแบบตัวแม่ตัวมัมโอเค ขอเปลี่ยนลิปให้ดูสดใสดูเด็กลงนิดนึงค่ะ และ finish look ของจอฟฟรีย์ค่ะ ถ้าแกจะแต่งเดินไปเดินมาแล้วแค่รู้สึกว่าเออเป็นคนที่ taste ดี จากชายมีหนวดคนนั้นสู่สาวเจ้าแม่แฟชั่นค่ะ แล้วก็มีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะ ที่คุณผู้ชมแนะนำมาเดี๋ยวเราขอลองนะ ให้ลองแปลงเขาเป็นเพศหญิงค่ะ โอเค และนี่คือเวอร์ชันถ้าแปลงเขามาเป็นเพศหญิงค่ะ เรารู้สึกว่าความจึ้งไม่ได้ต่างมาก เพียงแค่กดหาเสื้อผ้าง่ายแค่นั้นเองค่ะ เขาก็สวยพอๆกันนะ ไปไปต่อกันที่ท่านต่อไปกันค่ะ เดินทางมาถึงลุคที่สี่กันแล้วนะคะ มาลุ้นซิว่าเราจะได้ลุคไหนไป ประเด็นคือเอามาลงแต่เลขนี่จำหน้าตาลุคไม่ได้นะเนี่ย เราได้ลุคที่สี่ค่ะ ลำดับที่สี่กับลุคที่สี่เธ
ยซึ่งก็คือลุคมุ้งมิ้งน่ารักอันนี้อะฝั่งซ้ายมือนะกลับมาตรงนี้กี่รอบก็งงทุกรอบว่าลุคไหนนะใจรักในการโหลด ซี ซี จนกว่าเมมจะเต็มเครื่องจะร้องขอชีวิต ไม่น่าเชื่อเจอผมแบบในเรฟเป๊ะๆโดยบังเอิญของคุณ S Club ค่ะ ไปตำไปตำตั้งใจโหลด ซี ซี อย่างดีถูมือเลยใครจะได้ลุคนี้ไปคะได้โปรดละวงล้อได้โปรดละดิฉันเอา Father Winter ออกไปแล้วนะเอมิเลียเออร์เนสค่ะเอมิเลียเป็นแม่มดอาศัยอยู่กับครอบครัวคู่มั่น ประกอบด้วยแดเรลคู่มั่นของเธอ คุณแม่ของคู่มั่นตายละอยู่กันยังไงก่อน และพี่สาวของคู่มั่น โอ้โห และนี่คือลุคโดยปกติของเอมิเลียค่ะแต่ชีเป็นซิมที่ขาสวยนะดูสิเฮ้ยหน้าตาก็ออกไปทางแนวจิ้มลิ้ม นี่คือสไตล์การแต่งตัวของนางปกติที่ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเพราะอาชีพหรืออะไรถึงต้องใส่เสื้อสูทแต่วันนี้จะเปลี่ยนไปค่ะลุคที่นางได้รับจะทำให้นางกลายเป็นสาวน่ารัก เขียนคิ้วให้ใหม่ รองพื้นแบบให้ผิวดูนุ่มๆ ปัดแก้มให้เหมาะกับลุคใสๆ ลิปก็ต้องเข้มขึ้นมาหน่อยค่ะ ขนตายาวๆเลยได้ไหม รอบนี้ใช้อายแชโดว์รุ่นสีวาวๆ เสริมขนตาเข้าไป เบิกตัวผมเปียหลวมๆที่เราเพิ่งโหลดมาอยู่ที่ไหนนะ อันนี้เลยค่ะ สวมหมวกทรง bucket สีชมพู คุยหาเสื้อเกาะอกตัวนั้นทีซีอยู่ตรงไหนแล้วอะหลังๆ ถ้าเล่น challenge นี้นี่คงหาอะไรไม่เจอแล้วอะนอกเสียจากว่าจะเคลียร์ ซี ซี เก่าออกไปให้หมดก่อน เจอแล้วค่ะเสื้อเกาะอกกระโปรงยาวสีชมพูนุ่มนิ่ม sneaker สีขาว ปิดท้ายด้วยถุงเท้า แล้วก็ finish look ค่ะ เอมิเลีย เออร์เนส มีความชมพูแบ๊วๆ แล้วก็โครงหน้าก็ให้กับลุคนี้มากๆ พอแต่งลุคนี้ภาพลักษณ์ต่างๆ อะไรดูเปลี่ยนไปหมด ดูเด็กลงด้วยค่ะ เป็นเสื้อผ้าที่น่าตามๆสุดๆ อ่ะ วงล้อเล่นมาได้ด้วยดี ดูสิว่าต่อไปจะแกงเราหรือไม่ อุ้ยใน life mode ฉ่ำมากอเมเลีย ซิมชาวเมืองคนที่ ห้า คนสุดท้ายก่อนที่เราจะไปสุ่มแปลงโฉมให้ซิมในแกลเลอรี่ที่คุณผู้ชมส่งมานะคะ ดูซิว่าใครจะได้แปลงโฉมแนนซี่แลนแกรบเดี๋ยวนะ ตระกูลนี้โผล่มาทั้งสามีภรรยา แม้ว่าเราจะเคยแปลงโฉมนางไปรอบสองรอบแล้วก็ตาม แต่ลองลุคใหม่ๆอีกสักรอบจะเป็นไรไป ไหนๆก็อัปเดต ซี ซี เซตใหม่กันแล้วไปและนางจะได้แต่งลุคที่ลุ้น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 จะต้องขัดกับลุคของนางแน่เลยความรู้สึกเราว่ามันต้องขัดลุคที่สิบค่ะ เอ่อลุคที่สิบคือแรปเปอร์เราอาจจะคงความผมทองผมสั้นของนางไว้ แต่จะต้องใส่ทั้งหัวจรดเท้าสไตล์เนี้ย ให้ดูจึ้งให้ได้บนแนนซี่ ตระกูลนี้ทำไมทำให้ดิฉันปวดหัวในวงล้อวันนี้คะเนี่ย เป็นลุคที่จัดโดยคุณเนโอมิค่ะ โอ้เสื้อตัวนี้เรามีแนนซี่แลนแกรบเศรษฐินีผู้สร้างเมือง นี่คือลุคที่สวยที่สุดโดยปกติของนาง signature คือปากคว่ำตลอดเวลา ถ้าหลัวจะแต่งสาว ฉันก็จะแต่ง tomboy ค่ะ ลบเครื่องสำอางออกให้หมดค่ะนาง ลบออกไป เครื่องประดับเอาออกไป เราจะลองแต่งเท่ปนแซบไม่รู้มันจะทำได้ไหมมาลองกันค่ะ ใส่ขนตาให้เขาก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวชีต้องใส่แว่น เจอแล้วค่ะ แว่นกระจกเหลืองแบบนี้ มันจะแปลกไหมถ้าจะขอใส่หมวกก่อนเลือกผม เพราะว่าไม่มั่นใจว่าผมทรงไหนจะเข้ากับหมวกอันนี้ของเราค่ะ ไม่รู้จะขึ้นให้เราไหมอ่ะ หมวกปรากฏค่ะทุกคน เราไม่มั่นใจว่าเป็นเวอร์ชันหนึ่งหรือว่าเวอร์ชันสอง น่าจะเป็นเวอร์ชันหนึ่งแบบนี้ โอ้ พอจะนึกทรงผมออกไหมเข้าซาลอนแบบซอยผมสั้นขึ้นมานิดนึง แล้วก็ย้อมกลับไปเป็นสีทองให้เขาค่ะ เพราะว่าเท่มากๆเลยนะ ลองไปดูเสื้อผ้ากันค่ะ ตื่นเต้นแล้ว โอ้เสื้อขึ้นเป็นตัวแรกเลยค่ะ ตัวนี้เลยคลิกเลย เพียงแต่ต้องเป็นสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้ค่ะ กางเกง oversize สีน้ำตาลเราจะไม่ต้องใช้อันที่เรามีอยู่แล้วค่ะ เนื่องจากว่าลิงก์โหลดเขาพังไปแล้วค่ะ แต่เลือกสีให้เข้ากันอะไรอย่างนี้ sneaker สีขาวดำคู่ใหญ่แบบนี้ และสร้อยที่เป็นโซ่สีเงินแบบนี้ค่ะ What ทุกคนเชื่อหรือไม่คะว่าเราชอบลุคนี้มาก เป็นลุคสาวเท่ที่เข้ากับนางสุดๆ ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าความแนนซี่จะเท่ได้ขนาดนี้ จะโพสแบบเซ็กซี่ก็รอดนะ มาวงล้อแกงมาเลย ฉันพร้อมให้แกงมากตอนนี้ เมียออกหลัวปัวออกสาวที่แท้ทรู อันดับแรกสุ่มกรุ๊ปก่อนค่ะว่าลำดับกรุ๊ปที่เท่าไหร่ในแกลเลอรี่ โอ้ลำดับหลังๆบ้างนะคะ ดีใจมากเพราะว่าไม่เคยได้กลุ่มนี้เท่าไหร่เลยค่ะ คุณผู้ชมลำดับที่เลขที่ออกวิเกือบจะเป็น แปดสิบแปด นะคะ ลำดับที่ แปดสิบเจ็ด ค่ะ เหลือเสื้อผ้าไม่เยอะแล้วค่ะ แต่ว่าจึ้งทุกชุดเช่นเคย สาม ค่ะอู้ชุดไหนนะ โอ้ทำไมวันนี้สุ่มได้แต่ลุคสไตล์ grand grand แซบๆอ่ะ และลำดับที่ แปดสิบเจ็ด ในแกลเลอรี่คือซิมที่ส่งมาโดยคุณเจคซิมสี่หนึ่งห้า ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ขอรับน้องไปแปลงโฉมแล้วค่ะ นี่คือน้องแอนนิกาเดวิสใน แคสนะคะ หน้าคุ้นๆเหมือนดาราฮอลลีวูดท่านหนึ่งนะ หุ่นสับหุ่นจึ้งมาก แปะ ref ลุคที่เราได้น่าจะสวยงามเลยแหละ ขออนุญาตรื้อทั้งหมดของน้องออกก่อนนะคะ จะได้นึกลุคออก บรรจงเขียนคิ้วให้สาวผมบลอนด์ใหม่ ขนตาฟูแบบใช้เซรั่มก่อนนอนทุกคืน รูปปากสวยๆ อย่างนี้ทาลิปให้เต็มปากไปเลยค่ะ แล้วก็รวบผมทรงนี้เลย ต่างหูที่เซตนี้ให้มา grand มาก เดรสคือตัวนี้เลยค่ะ โห น่ารัก มีรอยสักมินิมอลสุ่มๆ ทั่วตัวเลยค่ะ ปิดท้ายด้วยส้นสูงสีน้ำตาล ซึ่งเราขอ adapt ให้เป็นรุ่นนี้แทน เนื่องจากรุ่นในภาพหาไม่เจอ เราคิดว่าผมถ้าเก็บเรียบไปเลยแบบนี้มีปอยเล็กน้อยน่าจะสวยกว่าค่ะ Finish look ซิมของคุณผู้ชมค่ะ สับมากจึ้งมาก รูปทรงองค์เอวเอยอะไรเอยดูดีไปหมด รู้สึกว่าแต่งตัวน้องได้สนุกมากๆเลยผลการแปลงโฉมในวันนี้นะคะ
สรุป
แบบไม่เรียงลำดับ Baby Ariel ดาราระดับ สี่ ดาว วาย ที ก็ได้กลายเป็น Prada Brand Ambassador เราค่อนข้างชอบที่การแต่งหน้า match น้องอย่างมาก ใส่ลุคนี้เราขึ้นสุดๆ Emilia Ernest ซิมสาวขาสวยก็ได้กลายเป็นซิมสุดหวานที่มีรอยสักมินิมอลน่ารักน่ารัก ไม่มีใครเข้ากับสีชมพูไปมากกว่านี้แล้วค่ะ นาง cute มาก ไม่ต้องพูดอะไรมากสำหรับจอฟฟรีย์แลนด์กราฟชุดหน้าผมเป๊ะปัง ถือว่าเอาอยู่เลยค่ะ คือถ้านางมาเดินแบบชุดเนี้ย เป็นเราเราก็อยากจะซื้อตามเอาง่ายๆ ลัวออกสาวไปแล้วเมียก็ต้องออกปัวบ้างค่ะแนนซี่แลนด์กราฟจากสาวปากคว่ำสู่สาวลุคฮิปฮอปเท่ๆ กลายเป็นแซบได้ไงไม่รู้ ชอบวงล้อตรงเนี้ยค่ะ ได้เห็นอะไรใหม่ๆที่ปกติถ้าเราคิดเองเราก็คงแต่งซ้ำๆแอนนิกาเดวีคุณผู้ชมใจดีส่งเข้ามาร่วมประกวด เดินห้างเหลียวหลัง สวยแพงผ่อนชาติหน้ายังไม่หมด และซิมคนแรกที่เราแต่งไปค่ะเอวาฮาโจ
เราอยากให้เขาเข้ากับลุคแฟนซีนี้มากๆ เราก็เลยให้เขาวิ่งออกกำลังกายเพื่อให้มวลกล้ามเนื้อขึ้น แล้วก็คืนเนื้อหนังให้นางค่ะ กลายเป็นว่าพอมีกล้ามเนื้อขึ้นมา ซีซีที่นางใส่มันเลยไม่ยืด ดิฉันดีใจมาก แต่สวยวินเทจแบบกรี๊ด เสื้อผ้าหน้าผมแปลกใหม่สำหรับการแต่งตัวซิมของเรามากๆ และนี่ก็คือการสุ่มสไตล์แปลงโฉมชาวเมืองของเราในวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนจบ หวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุกสนานเหมือนที่เรานั่งโหลด ซี ซี จนเต็มไปอีกรอบ อ๋อ เดี๋ยวเราแปะพิกัดไว้ให้อีกเช่นเคยนะคะ แต่เราจะแปะเป็นครีเอเตอร์ให้ทุกคนค่อยๆเลื่อนดูค่ะว่าชอบแบบไหน ใช่ และยังไม่หมดแค่นั้น ไว้เดี๋ยวมาเมมเต็มด้วยกันใหม่ค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ หวังว่าจะเจอทุกคนในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย